สวัสดีทุกคนนะผมเรามาต่อกันเลยดีกว่า เอ่อ ยักษ์ตัวต่อไปถ้าได้ดูรูปเหมือนจะเป็นสิงโตหรือเปล่าวะ หน้าตามันเหมือนสิงโตมากเลยนะ แวะไปดูอีกทีดิ เนี่ย มีแผงคอด้วยผมว่าใช่ หรือไม่ก็เป็นลามะอะสักอย่างหนึ่ง มันอาจจะถุยน้ำลายใส่เราก็ได้นะ จงบอกก็เถิดว่าเจ้าอยู่ที่ไหน เฮ้ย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  เฮ้ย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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้น มาอาโกรเราไปกันดีกว่า เออแสงมันชี้ไปไหนวะน่ะ มันต้องไปทางไหนวะ ทำไมเจ้าไม่บอกข้ามันผิดทาง โดดลงไปได้หรือเปล่า ไม่น่าได้ อาโกเพื่อน ข้าหลงทาง ทางไปอยู่ไหน ทางทางออกจากที่นี่อยู่ที่ไหน บอกข้าที เฮ้ยนี่ไงวิหารเจอแล้ว ถ้าอยู่ใต้วิหารน่าจะอยู่แถวนี้แน่แน่ แน่แท้ แน่แท้ใช่ไหมเพื่อน ไหนบอกเขาที เออมันชี้ไปไหนวะ มันชี้ มันชี้ไปไหน อาโก เชี่ยกูงง โดดขึ้นไป โดดขึ้นไปดิ เออ ใต้วิหาร อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม ชัวร์ ฮึบ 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 เอ่อ มุดไปได้ไหมฮึบ โอเค เหมือนเราจะมาทะลุออกอีกฝั่งหรือเปล่า ฮึบ อือหืออลังการอีกแล้ว ลงยังไงครับเนี่ย มีซ้ายกับขวา แล้วมีตรงกลางเฮ้ย โอเค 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 เพื่อน โอเค ลงไป ลงไป ตรงไหนปีนได้ ตรงไหนปีนไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น อย่าบอกนะว่า ไอ้ที่กูปีนออกมานี่หรือเปล่า เอาว่ะ เสียงอะไร นี่ไง ชัดเจน วันนี้มันคิงคอง มันไม่ใช่สิงโต มันเป็นคิงคองมีเหนียง ลิงอ้วน ชัดเจน แล้วตัวอย่างใหญ่เลย ถ้ายังไงวะเนี่ย อู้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 เปิดมาเอาเลยเหรอ เปิดมาเอาเลยเหรอ เปิดมาเอาเลยเหรอ กูเกาะเลยนะ เอาไม่ได้ ลองมาทุบใหม่ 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 ลองทุบใหม่ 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 ทุบมา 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 เฮ้ย ทุบมา โอ้ติด ติดมุมเพื่อน เพื่อน เพื่อน มันติดมุม อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ นึกว่าแตกไปแล้ว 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 ทุบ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  หาสถานที่ที่เจ้าจะซ่อนตัวได้ โอเคครับ โอเคครับ โอเคเลยครับ ถ้างั้นโอเคเลยครับ นั่นใช่ไหม นั่นใช่ไหม ชัวชัวร์มั่นใจว่าใช่ชัวชัวร์ นี่ไงที่ซ่อนตัวของข้า มันขึ้นไม่ได้เหรอวะ มันน่าจะล้วงเข้ามาหรือเปล่า ยังไง ล้วงเข้ามาดิ มันต้องล้วง เฮ้ย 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 เอา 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 จังหวะแบบนี้ จังหวะแบบนี้ ขึ้นไป ขึ้นไป เกาะเข่ามันขึ้นไป แล้วอยู่เสียง เสียงก็อลังการ แล้วจุดฆ่าอยู่ไหน ขึ้นไป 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 ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน จุดฆ่าอยู่ไหนวะ เออ ไม่มีอ่ะ ไม่มี ไม่มีหรือขนมันบังวะ เออ เออ มาแล้ว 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 ตรงกระหม่อมนี่เอง ตรงกระหม่อมนี่เอง ขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไป โอ้ เต็มเงี้ยง ง้างแบบเต็มเงี้ยง ง้างแบบเตะแต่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  ปึ๊บ อืม ไง ไง ไงเงา เออ เฮ้ย เฮ้ย อย่าโยก อย่าเป็นชาวล็อก อย่าเป็นชาวล็อก อย่า เป็นชาวล็อกดิ อย่าเป็นชาวล็อก เอาให้หมด จิ้มได้จิ้มไปจิ้มได้จิ้มไป จิ้มได้จิ้มไปทำไมเหมือนจะไม่เข้าเลยวะ ไม่หมดหมด หมดแล้วหมดแล้วอีกที่อยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยววะ ส่องดาบส่องดาบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ส่องดาบใส่ เฮ้ย ข้างล่างเหรอ นี่ไงใช่จริงๆด้วย ก็อย่าอย่าอย่าสะบัดเดี๋ยวเกาหลังให้ เดี๋ยวเกาหลังให้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ลงมาลงมา ลงมาหน่อยลงมาหน่อย ลงมาหน่อยลงมาหน่อยเออ เฮ้ยอย่าอย่าดิอย่าอย่าสะบัด อย่าสะบัด เดี๋ยวเกาหลังให้รู้แล้วว่าคันน่ะรู้แล้วว่าคัน ก็ รู้แล้วว่าคัน เดี๋ยว เดี๋ยวจะปั๊บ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  เฮ้ยเออรู้แล้วว่าคันแป๊บนึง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  แป๊บนึง ผมว่าเราเราต้องขึ้นไปก่อนเราต้องขึ้นไปก่อน ขึ้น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 เร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วหลอดจะหมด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  ฮู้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 พักก่อนพักหายใจแป๊บนึงพักหายใจแป๊บนึง อย่าสะบัดอย่าสะบัด โอเคโอเคแล้วเราถ้าเราถ้าเราลงมาตรงนี้ ลงมาเกาหลังให้น้องต่อ อยู่เฉยอยู่เฉย รู้รู้เออมันมีเห็บใช่ไหมล่ะตรงนี้มันมีเห็บเดี๋ยวออกให้ เดี๋ยวออกให้ก็น้ำไม่อาบอ่ะ เอ้ย อย่าสะบัดยังไม่ได้จิ้มเลยหลอดกูจะหมดแล้วเนี่ย ง้างและ จิ้มเข้าไป อย่าสะบัดเยอะอย่าสะบัดเยอะอย่าสะบัดเยอะ อย่าสะบัดเยอะอย่าสะบัดเยอะไม่ไหวว่ะเอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เอาเอาตัวบั๊กตัวบั๊ก เออ ไม่ไหวว่ะแม่งเอ้ยลงลงมาพักหายใจก่อน ไม่มีที่ ไม่ใช่ทางอยู่ไหนวะ ทางซ่อนเมื่อกี้นี้อยู่ไหนวะเรามาจากตรงไหนวะ โอ้ฝั่งนู้น ลงมา อย่าเขย่าเยอะดี ปีนไม่ถึง อย่าเขย่าเยอะ หลอดจะหมดแล้ว เร็ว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 แม่งกระพริบละ แม่งกระพริบละ แม่งกระพริบแล้วยังไม่ได้ตีเลย ยังไม่ได้ตีเลย อีกทีอีกที เออโอ้โหหลอดหมดพอดี เฮ้ย ถ้ำของยักษ์ ขอขึ้นขึ้นไปเล่นบนมือหน่อย ฮึบ เอื้อ เอื้อ อืมล้มฟุบไปเลย เสียงหายใจเริ่มกระเสาขึ้น มันรอกินโต๊ะจีนหมดแล้วไอ้พวกนี้ ไป ลุกขึ้นมาพ่อหนุ่ม ศัตรูตัวต่อไป ซากปรักหักพังใต้ทะเลสาบ หืม แล้วลอกสายฟ้าเคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำไอ้เชี่ยงู งูเขียวหางไหม จะเล่นเล่นกับมุมกล้องตอน cutscene ได้ด้วยโคตรเอา ผมว่ารอบเนี้ยเป็นที่ที่เราไปหลงแน่ๆชัวร์ มันก็มีทางลงให้นี่หว่าผมไปโดดอะไรนักหนีนักหนาวะทุก part เลย ผมว่าชัวร์ ไม่ชัวร์ละ ทางไหนอะข้างหลังนี่เหรอ ฮึบ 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 ข้างหลังนี่เหรอใช่ไหม ไม่ใช่ฝั่งนั้น ไปฝั่งนู้นเหรอ มานี่ดิ ทางไหนบอกพี่หน่อย มันน่าจะแถวนี้แหละชัวร์ มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยดีนะที่มันวาร์ปเรากลับไปเองอะ ไม่ต้องเสียเวลาเดิน ฮึบ ฮึบ ว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ มันจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ชัวร์เลยชัวร์เลยชัวร์เลยอย่างนี้ชัวร์เลย ไปด้วยกันได้ไหมไม่น่าได้เอ็งรออยู่นี่แล้วกัน เหมือนมีอะไรเคยอยู่แถวนี้ ข้างบนข้างล่างไหนตอบ เหมือนจะเป็นข้างล่าง เอ้ยเจ้าปั๊บปั๊บมันบอกว่าอยู่แถวน้ำอยู่แถวน้ำก็น่าจะอยู่ข้างล่าง เราวิ่งลงไปข้างล่างดิเออเฮ้ย วีวีวี ยังจะมีดักอีก ฮึบ ฮึบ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  ไหนอะ เออ หึ ไม่ถึงชี้มาที่เสานี้ อืมพอลงน้ำปุ๊บเป็นเรื่องปั๊บ ยังไงเพื่อนโอ้โหโหปลาไหลไฟฟ้า มันช็อตมาแต่ไกล โอ้แล้วตัวอย่างยาว จุดฆ่าอยู่ข้างแก้มเลยนะ เชี่ย นี่มันสลาแมนเดอร์สลาแมนเดอร์ตัวยาว บันไลแล้วเพื่อนไปนู่นไปนู่นเร็วๆนายต้องรีบว่ายให้ไวกว่านี้ มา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  ขึ้นมาแล้ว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  ได้เกาะแน่จังหวะนี้ได้เกาะแน่ ได้เกาะแน่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันช็อต มัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เกาะเกาะโอ้โห โอ้ยกูเกาะได้แล้วเกาะได้แล้ว แล้ว stamina จะหมดหรือเปล่า เพื่อน เพื่อนพาขึ้นไปหายใจหน่อย เออเออเออนั่นแหละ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 พาพาพาขึ้นไปหายใจหน่อย อย่าล้มอย่าล้มเกาะไว้ อุ้ย ทำไมมันทุลักทุเลอย่างนี้วะ เฮ้ยเกาะเกาะเอาไว้เกาะเอาไว้เกาะเอาไว้ เฮ้ยเกาะเกาะเอาไว้ วิ่ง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  เฮ้ยนี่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 จุดแรกจุดแรกอยู่นี่จุดจุด อุ้ย แม่งเอ้ยมันจะหลบยังไงวะ วิ่ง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 จุดแรก อืม โอ้โหแล้วตัดจิ้มไม่ได้ด้วยอยู่อยู่ในน้ำจิ้มไม่ได้อยู่ในน้ำจิ้มไม่ได้ง้างขึ้นมาแล้วจิ้มเข้าไป ตัว มาเสียเวลาอยู่ตรงนี้ตั้งนาน อืมอืม ถอยลงมา อืมอืม โอ้เราต้อง อืมเราต้องดับเราต้องดับไฟเราต้อง ดับไฟก่อนต้องดับไฟ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน อืมฮึขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วไปไปที่หัวไปที่หัว อืม ไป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 แล้วง้างแล้วอืม แม่งโคตรเท่ ขึ้นไปขยับขึ้นไปหัว อย่าดำลงไปลึกอย่าดำลงไปลึก stamina ไม่มี ขึ้นขึ้น โอ้โหแม่งเอ้ย ต้องไปรีใหม่ต้องไปรีใหม่ ไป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  ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนู้น ชิแม่งลงอีกแล้ว ขึ้นมาขึ้นมายังไม่ได้จิ้มสักทีขึ้นมา ไม่ใช่ยังอยู่ปะวะ ยังอยู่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  ยังอยู่ อยู่ตรงไหนผมอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนของโลก อยู่ตรงไหนของโลก ยังไม่ได้จิ้มเลยเพื่อนยังไม่ได้จิ้มเลยยังไม่ได้จิ้มเลย ยังยังไม่ได้จิ้มเลย แม่งเอ้ยมึงอย่าลำบากดิ อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉย ขอร้องนิ่งๆไว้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  นิ่งๆนิ่ง นิ่งไว้นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ มึงหมดหลอดแน่มึงหมดหลอดแน่ ไม่รอดอืมตาแม่งหมุนด้วยเมื่อกี้นี้ ตาหมุนไปนี่เลยในวงแหวน เฮ้ยลำบากลำบน ดูดิอย่างเท่เลยอะ แล้วอะไรอะอะไรย่อยๆนะไม้พายเหรอ เขาก็อยู่ของเขาดีๆมันก็มาไล่ตบเขา เอาแล้วเตรียมตัวโดนพญานาคเตรียมตัวโดนพญานาคว่ายหนีดีกว่าว่ายหนีดีกว่า ว่ายหนีดีกว่า ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพญานาคมา ฮึบฮึบอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะพญานาค โอ้ยจะปะเทือ มันควรจะขาดอากาศหายใจตาย สองสามสี่ห้าเขายืนล้อมเราเป็นบอยแบนด์เลย ไปไอ้งูเขียว แล้วยัง แล้วยังเรียงรายอยู่เต็มไปหมด อีสุดยอดพ่อหนุ่มให้มันได้อย่างนี้ดิ ศัตรูตัวถัดไป หางยาวถูกกักขังกลางวงล้อมลึกเข้าไปในป่า วอต ตัวอะไรแม่งดูหน้าไม่ออกเลยไม่น่าจะเป็นลามะอะไรตัวเนี้ยเงาแอบแฝงคืบคลานบนกำแพง ครับผม ตามนั้นครับ นั่นนะนะไม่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 ลงไม่ลงไม่เอาไม่ลงไม่ลง <laughs> ไม่ลงไม่ลง อารมณ์ก็ได้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมเรามาเจอกันใหม่ part หน้าไปเข้าไปแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน รีบๆตื่นได้แล้วเจ๊